โค้ชดาเนี่ยจะโค้ชครอบครัวนะคะ ครอบครัวไหนที่มีปัญหา ไม่ลงรอยกันไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่พี่น้อง ลูกๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นปู่ย่าตายายก็ได้ค่ะ โค้ชดาก็จะรับโค้ชครอบครัวนะคะ โค้ชความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา อันนี้ก็จะรวมไปถึงโค้ชเมียน้อย โค้ชเมียหลวง ว่าจริงๆเกิดอะไรขึ้นในระดับจิตใต้สำนึก แล้วก็ มาดูข้อที่3นะคะ ก็จะเป็นโค้ชเด็กนะคะ Children Coaching นี่ก็จะเป็นโค้ชเด็ก ก็จะช่วยเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆที่ติดปมอยู่ เด็กๆที่เรียนหนังสือไม่กล้าแสดงออกหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นปมของวัยเด็กหรือว่าเด็กๆ โค้ชดาก็จะช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโค้ชความสุขนะคะ ใครๆที่มีความทุกข์ สุขไม่สุด หรือว่าสุขแล้วทุกข์สลับกันไปสลับกันมา นี่โค้ชดาก็จะช่วยเรื่องโค้ชความสุขด้วยค่ะ ทำให้พวกเรามีความสุขขึ้นเนาะ โค้ชสุขภาพ โค้ชสุขภาพ ใครที่มีสุขภาพไม่ดีปวดหัว ปวดตัว ปวดไหล่ ปวดคอ เป็นอะไรก็แล้วแต่ ระบบของผู้หญิง ระบบของผู้ชายอะไรเงี้ย โค้ชสุขภาพ นี่โค้ชดาก็จะช่วยด้วยค่ะ ในระดับจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็โค้ชการงาน การเงิน อาชีพ โค้ชความมั่งคั่งร่ำรวย โค้ชดาก็จะช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ เพราะว่า ในระดับจิตใต้สำนึกเนี่ย จริงๆ ทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะ โค้ชจิตวิญญาณ อันนี้แน่นอนทุกอย่างเนี่ยใช้จิตวิญญาณในการโค้ชหมดเลย ลงไปดูปมในระบบจิตใต้สำนึกว่าเรามีปมอะไรอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็โค้ชมหาเศรษฐีผู้ใจบุญอันนี้ถ้าเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้ว ก็มาโค้ชได้ค่ะ หรือว่าคนที่ยากจนคนที่ลำบากก็สามารถโค้ชได้ แล้วก็โค้ชผู้ติดยานะคะ แล้วก็โค้ชพูดภาษาอังกฤษก็จะทำโค้ชอยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วเรื่องอื่นๆเนี่ย ถ้า เรื่องอะไรอีกแล้ว อกหักเนาะ ก็จะอยู่ในเรื่องความรัก โค้ชความรักนะคะ